ให้ชมนะคะ รายละเอียดแล้วก็สวยมาก สวยจริงๆค่ะ เนี่ยค่ะ ในหนึ่งผืนเนี่ยค่ะ คือมีสามลายสี่ลายเลยอะ
ต้องข้ามไป
อืม เนี่ยค่ะ มีนาคนะคะ นาค สวยมากนะคะ
ข้ามถนน
แล้วก็ไม่มีตำหนิเลยนะคะ ผืนนี้ไร้ตำหนิ ไม่มีตำหนิแม้แต่จุดเดียว
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยค่ะ
พี่ขอบคุณ
ไม่มีตำหนิเลย แล้วก็ลายนี้ก็สวย
แม่สวัสดี
เจอกันนะลูกนะ ขอบคุณมากนะลูก เดินไปดีๆเนอะ นะหันหน้ามาก่อน บ๊ายบายก่อน <laughs> อ่าเจอกันลูกพี่ ให้ไปส่งไหมล่ะ
เนี่ยเขา
อ๋อเขารอ โอเคอะไปลูกไป นะคะ ยาวด้วย สวยด้วย